สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่แนวทางนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะของเซียนเข้าเด่น4นะคะเจาะ45นะคะออก54เซียน นะคะงวดวันศุกร์นะคะสุดสัปดาห์นะคะแนวทางหวยลาวเซียนใบ้นะคะมาแล้วนะคะ เข้าในตารางนะคะ4554เนาะเดี๋ยวมันเข้าขาเก่าเราจะไหม วันนี้เซียนให้ดิน นะคะเด่น6เด่น6รองที่เลข2นะคะ นกตัวนี้ก็ห้องดีใช่เนาะ เด่น6นะคะ รองที่เลข2 2 4นะคะ3 6 2 6 4นะคะ20แถม22 1ตัวนะคะ เด่นรองนะคะเด่นรอง เฮ้ย62 462นะคะแนวทางนะคะของเซียนนะคะบ้านเซียนนะคะก็เข้าไปที่ ID Line นะคะ m1 2565นะคะแล้วก็เข้าไปที่หลังบ้านนะคะกลุ่มบ้านเซียนนะคะมีแนวทางนะคะทุกแนวทางนะคะรัฐบาลฮานอย ลาวนะคะ สังเกตดูนะคะตัวเด่นของเซียนมันจะเรียงนะคะเรียงตัวเลขให้นะคะ624แล้วก็823นะคะ0นะคะอีก0 1ตัวนะคะที่เซียนจับ2ตัวบนนะคะ42 03 80 ชุด 4 ตัว 4368 นะคะ และ 66 นะคะ เบิ้ลเน้น 66 และ 22 นะคะ แนวทางเบิ้ล 66 22 63 43 2 ตัวล่างนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ชื่นชอบแนวทางนะคะ ของเซียนใบ้นะคะ ก็ตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ เด่น 6 รองที่เลข 2 นะคะ ชุด 3 ตัว 462 804 603 2 ตัวบนนะคะ 4203 และ 80 แนวทางนะคะของแม่ไก่นะคะ วันนี้นะคะ เด่น 6 รองที่เลข 3 นะคะ 31 36 68 61 นะคะ ชุด 4 ตัว 13 1836 168 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ เน้น 3 นะคะ